ในลำดับต่อมานะครับ เมื่อผมได้ชิ้นงานตัวนี้แล้วนะครับเอ่อ extrude cut ลงไปแล้วนะครับ ลำดับต่อมาครับ เราจะทำในส่วนของ pocket กันนะครับ ในส่วนของ extrude ลงไปอีกนะครับ ในส่วนนี้ในส่วนของตัวอย่างนะครับ ทีนี้นะครับตัว pocket เนี่ยนะครับเขาจะสร้างวงกลม สอง วงนะครับ แล้วก็ extrude cut ลงไปนะครับ ในส่วนนี้ เข้าไปดูนะครับ แล้วกด normal to ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเขาจะสร้างในส่วนของวงกลม สอง ตัวนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำวิธีในส่วนของการ Trim Entity นะครับ ในส่วนนี้ โอเคครับ ให้เรากลับไปดูที่ตัว part ของเรากันนะครับ part ของเรานะครับ ในส่วนนี้ เช่นเดิมครับ ผมบอกว่าผมจะสเก็ตที่ตัวนี้นะครับ ผมเลือก sketch นะครับ selection ที่ผิวนั้นแล้วเลือก sketch นะครับ แล้วก็ normal to ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้ปึ๊บ ปรับเข้ามานะครับ โอเคฮะ ในส่วนนี้นะครับ ผมเลือกเป็นที่ circle ครับ ก็คือสร้างวงกลมร่วมศูนย์กัน สอง วงนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ให้มาที่ตรงนี้นะครับ แตะที่ขอบนะครับ เพื่อร่วมศูนย์นะครับ หนึ่ง วงนะครับ แตะที่ขอบครับ เพื่อร่วมศูนย์ สอง วงนะครับ ในส่วนนี้แล้วเลือก selection ออกไป select ออกไปนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ในวิธีการใช้ Trim Entity นะครับ ในส่วนนี้แล้วว่าเราทำกันได้อย่างไร ผม ผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ในส่วนนี้ผมแอบตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมเลือกสร้างวงกลมนะครับปึ๊บปึ๊บนะครับปึ๊บอ่ะเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในคำสั่ง Trim นะครับ Trim Entity นะครับ ในส่วนนี้ผมก็คืออยู่ในหมวดหมู่ของ menu bar ที่ Sketch นะครับ เลือกกรรไกรนะครับ Trim Entity นะครับ ในคำสั่ง Trim นะครับที่ Option เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกหลายตัวเลยนะครับ ในส่วนนี้จะมี Power Trim มี Trim แบบ Corner นะครับ Trim Away Inside Trim Away Outside นะครับ ก็คือตัดจากด้านในหรือตัดจากด้านนอกนะครับ หรือ Trim to Corset นะครับ ในส่วนนี้ ผมยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ Trim ในส่วนของ Option Power Trim นะครับ Power Power Trim เนี่ยผมแนะนำนะครับ ใช้ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับ ในการ trim ชิ้นงานนะครับ ในการ trim เส้นสเก็ตนะครับ Trim Entity ตัวนี้ วิธีการใช้คำสั่งของ Trim นะครับ Power Trim ให้คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ครับ แล้วลากผ่านชิ้นงานนั้นๆนะครับ เห็นไหมฮะเขาก็จะ trim ให้เลยอัตโนมัตินะครับ ในส่วนนี้ โอเคครับปึ๊บนะครับ มาดูที่ชิ้นงานของเราครับ เช่นเคยครับ เข้าที่ Trim Entity นะครับ กดเลือกคำสั่ง Trim ผมก็จะทำการใช้ Power Trim นะครับในส่วนของ Option นี้เร็วดีนะฮะปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็ได้ได้แล้ว หลังจากนั้นนะครับทำการบอกขนาดนะครับ add dimension เข้าไป เข้ามาที่ Smart Dimension ครับ บอกขนาดครับในส่วนนี้ เมื่อกี้นะครับเป็น diameter ที่ สิบแปด นะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือ เก้า นะครับ ในส่วนนี้บอก เก้า ไปปึ๊บนะครับ ในส่วนนี้ครับ diameter เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะครับ หาร สอง ก็เลยเหลือในส่วนของ สิบสอง นะครับปึ๊บเข้าไป ทีนี้มาดูการบอกขนาดนะครับ ผม select ออกไปก่อนปึ๊บนะครับ ทีนี้ผมไม่อยากให้โชว์เป็นในส่วนของ radius นะครับ ผมจะให้โชว์เป็นในส่วนของ diameter นะครับ ให้คลิกให้เลื่อนเมาส์มานะครับ ขึ้นคำสั่ง Smart Dimension ในส่วนนี้นะครับ ที่ปลายเมาส์ของเราคลิกขวาครับ เลือกในส่วนของ Display Option นะครับ เลือกในแล้วก็เลือกในส่วนของ Center Dimension นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับในส่วนนี้ไม่ติดนะครับ เอาใหม่นะครับ เป็น Display as Dimension นะครับปึ๊บนะครับ เช่นเคยครับ ตัวนี้เหมือนกัน คลิกขวาครับ ตัวนี้จะอยู่ข้างล่างหน่อยนะครับ อยู่ลึกเลยนะครับอ่าพอดีมาหลุดขอบนะครับของผมปึ๊บ เลือก Display Option ครับ จาก Radius นะครับ ให้โชว์ในส่วนของ Center Dimension นะครับ ขึ้นมา หลังจากนั้นเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ เลือก Display as Dimension นะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ก็เราก็จะได้ในส่วนนี้ออกมาแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ เป็นการเลือกโชว์นะครับ ในส่วนของ Radius กับ Dimension นะครับ ในส่วนของ Diameter ออกมานะครับ ในส่วนนี้